อ้าวสวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้การสู้ให้การ ขยันขึ้นกว่านี้ <laughs> ดูกันเรื่อยๆนะครับผม การพระเครื่องนะครับผม ฉายาปลอมๆอีกแล้วครับ <laughs> ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูกันนะครับขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับผม อย่างเล็กๆน้อยๆนะผมก็ได้กำลังใจจากเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับ ผมก็ จะมาเผยแพร่ วิชาจากหนังสือเล่มนี้เหมือนเดิมครับผมเล็กๆน้อยๆนะครับผม ต้องใช้เวลาหน่อยครับเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องร้อนจับเลยแป๊บเดียวถ่ายนานไม่ได้ แล้วก็ อาจจะเกิดอุบัติเหตุ <laughs> พอผ่านโทรศัพท์แล้วก็มอดไป เราก็ต้องทำเวลาให้มัน ถูกต้องนะครับ ผมว่าจะให้ดูหลวงพ่อคูณนะเป็นคลิปนี้นะครับที่ว่าบอกว่าคลิปถัดมาผมจะให้ดูหลวงพ่อคูณนะ เดี๋ยวเปิดก่อนนะเปิดก่อนสารบัญก่อนนะพี่นะ เปิดสารบัญก่อนนะพี่นะ เดี๋ยวหลวงพ่อคูณอยู่เลยนะนี่หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่หน้า77หน้า77นะพี่นะ เลยแล้วพี่เลยแล้ว เลยแล้วยังมีอีกมากมายองค์ท่านที่ผมจะทำคลิปให้ดูนะครับผมนะ แต่ก็ไปเรื่อยๆนะครับแต่ละองค์นะนี่หลวงปู่เผือก ปัญญาทโล วัดเก่งแก้วจังหวัดสมุทรปราการนะครับผม เดี๋ยวผมจะ เผยแผ่วิชาจากหนังสือนี้นิดๆหน่อยไปเรื่อยๆนะครับผมนะ เจอแล้วครับผมเจอแล้ว เจอแล้วผมเจอแล้วเดี๋ยวเอาตั้งแต่หน้าแรกนะครับนะ เป็นวิชาไป นี่ เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งไปไหนนะดูกันก่อนชมกันก่อน ฟับ ดูนี่นะครับ หลวงพ่อคูณปาริสุทโธวัดบ้านไร่จังหวัด นครราชสีมานะครับผม ก็จะมีองค์ประกอบด้วยหลายเหรียญนะครับผม เหรียญรุ่นแรกพ.ศ. 2512นี่คือหน้าหลังนะครับผม2512นะครับผม แจกในการมงแจกในงานฉลองพระประธานวัดแจ้งนอก เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม พ.ศ. 2512 มีเฉพาะเนื้อแดงลมดำนะครับนี่นะครับผมมีเฉพาะเนื้อแดงลมดำ แล้วก็เหรียญ นี่เหรียญอีกเหรียญหนึ่ง เมื่อกี้เนื้อแดงนมดำนะครับผม แล้วก็เหรียญ รุ่นสร้างกุฏินะครับผมพ.ศ. 2517ของหลวงพ่อคูณนะอันนี้ผมพูดเกี่ยวกับ หลวงพ่อคูณนะครับเป็นเล่มผมรู้2517เพื่อหาทุนทรัพย์สร้าง กุฏิ สงฆ์ วัดสักแก้ว มี2เนื้อคือ เนื้อนวโลหะจำนวน 2,500 เหรียญนะครับ และก็เนื้อทองแดงนะครับผม 99,999 เหรียญโอ้โห นี่ว่าถือว่าเยอะมากครับผมเรา หาองค์นี้ได้สบายเลยเพราะว่าเป็นเหรียญที่เยอะ แต่เราก็ถือว่าอาจจะหลุดมาถึงมือเรานะครับผม <laughs> แล้วแต่ความคิดเพื่อนๆนะครับผม แต่เป็นเหรียญที่เยอะดีครับผมเราต้องจำเหรียญที่เยอะให้ดีที่สุดครับผม เราอาจจะมีสิทธิ์ที่จะได้ครอบครององค์แท้นะครับผม มีหลายบล็อก แม่พิมพ์ หลักๆจำแนกเป็นบล็อกนวะ บล็อกทองแดงซึ่ง สามารถแยก ออกไปอีกหลายชนิดเช่น บล็อกนวะบล็อก นวะหูขีดนะ บล็อกนวะดอจุดบล็อก อะไรอมหมากบล็อกคอปาก บล็อกหน้าเรียบรวมถึง บล็อกหน้าแตก บล็อกห้าไม่แตก ผมบล็อกห้าผมพูดบล็อกหน้า เป็นต้นนะเพื่อนพี่ๆนะ เหรียญรุ่นสร้างบารมีครับผมพ.ศ. 2519ประกอบด้วยเนื้อต่างๆคือ อันนี้คือบารมีอันนี้ก่อนนะครับผมสารบัญไปก่อนนะผมจะพูดให้ฟังก่อนนะครับเพื่อนๆก็ฟังไป เนื้อทองคำจำนวน19เหรียญ ต่อโค้ดคปลนะครับผมต่อโค้ดคปลนะครับผม มี19เหรียญนะครับเนื้อทองคำนะครับผม ท่านหาได้ก็ถือว่าเก่งครับผม อาจจะอยู่กับมือเซียนใหญ่ๆเซียน อยู่ในกระเป๋า <laughs> อยู่ในที่เก็บของเซียนใหญ่เขาหมดแล้วนะครับผมเราก็อาจจะยากอยู่ เวลาผมก็วิ่งเด้อ ทำเวลาครับ เนื้อเงินจำนวน19เหรียญครับผมต่อโค้ดคปลนะครับผมนะ เนื้อนวะจำนวน99เหรียญ999เหรียญนะครับผมต่อโค้ดปคนะครับผมจำด้วยนะครับปคลกับปคปคปนะครับผม เนื้อทองแดงครับผมจำนวน 2,519 เหรียญ ต่อโค้ดคปลนะครับผมคปลโอ้โห เนื้อทองแดงนี่ถือว่าเยอะนะครับผม 2,519 เหรียญนะครับผม โอ้ถือว่าเยอะมากนะครับผม จำเอานะครับผมจำเอานะ เนื้อทองแดง ถือว่าเยอะมากก็จำเอาแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูจุดนะครับจุดตำหนินะครับผม จุดตำหนิ จุดตำหนิก็ เหรียญรุ่นแรกครับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับผมพ.ศ. 2512ครับผม2512เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับโอ้ยมีกลุ่มก่อกวนผมอยู่แป๊บนึง ทั้งเครื่องซักผ้าทั้ง พัดลมเลย แป๊บนึงใจเย็น ใจเย็นพี่ ดังทำไมเนี่ยร้องทำไม ลาก็ เร็วแล้วก็โทรศัพท์ก็จะร้อนอีกแล้วก็อัดคลิปยากอีก ดูกันเร็วๆนะรัวๆไปเลยนะครับผม นี่นะครับผม เหรียญรุ่นแรกนะครับผมเนื้อทองแดงรมดำนะครับพ.ศ. 251เฮ้ย2512นะครับผม ดูที่จุดตำหนินะครับผม ดูหน้าเหรียญพ่อหลวงพ่อก่อนครับดูองค์หน้าหลวงพ่อก่อนครับผมดูให้คมชึด คมลึกนะครับผมดูให้ ถึงนี่เลยนะครับผมดูครับเส้นดูอะไรให้หมดนะครับผม ดูเส้นแตกลายงาเส้นอะไรให้หมดดูจุดตำหนิให้หมด ดูนะครับสังติหลวงพ่อแล้วคมจัดเลยครับผมคมมากเลยครับผม เห็นไหมครับโอ้ยเป็นเส้นเป็นเส้นคม ตำหนิแรกนะครับผมนะครับ ตัวยอมีติ่งเนื้อเกิน เห็นไหม ดู ตูดของตัวยอเห็นไหมมีติ่งออกมานะครับผมนะ ครับ สองนะครับผม ตัวหนังสือคมชัด พื้นเหรียญตึงเรียบนะ ตึงเรียบตึงเรียบตึงเรียบเลยนะ ของแท้ต้องตึงเรียบนะครับผม ครับเส้นเสี้ยนต้อง เรียว เล็กคมชัด ไม่ตื้นเบอร์เด็ดขาดนะ เพื่อนๆจำไว้นะครับเหรียญแท้กับเหรียญปลอมนะครับจับมาก็ดูนะครับผม ให้สังเกตความคมความอะไรหมดทุกอย่าง เพราะว่า เซียนเขารู้ <laughs> ถ้าเราอยากเป็นเซียนเราก็ต้องรู้ตามเซียน เราศึกษาไปครับผม ตามพื้นเหรียญจะปรากฏเส้นเสี้ยน เรียวเล็กๆและแหลมคมกระจายทั่วอยู่ทั่วไปนะครับผม ถ้าไม่มีแบบนี้อย่าไปเช่านะพี่นะมันเปลืองตังเรานะมันเปลืองเงินเราอันนี้ใครจะมาแย้งก็แล้วแต่ <laughs> คนปล่อยพระอะไรที่นี่ก็มาแย้งผมว่าก็คอมเมนต์มา พูดมาว่าผมได้ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร ก็ผมเผยแพร่ในหนังสือเล่มนี้แค่นั้นเองเอาความจริงของผม นะครับผมให้ความจริงในหนังสือเล่มนี้ เห็นไหมเห็นเส้นเสี้ยนไหมครับผมเส้นเสี้ยนเนี่ยจะวิ่งแบบ เส้นเสี้ยนเนี่ยจะวิ่งการทำบล็อกครับผมการทำบล็อกของเขา การขูดเส้นการขูดบล็อกให้ออกมาได้ตามที่นี่นะครับผมนะ มันก็เป็น ไอ้นี่ตัวขึ้นมา ตัวดอมีขีดเกินนะครับตัวดอมีขีดเกินสังเกตขีดเกินด้วยครับ ตรงไหนขีดเกิน ตรงไหนขีดเกินครับผมสังเกตนะตรงไหนขีดเกินเห็นไหม เห็นขีดเกินไหมครับผม ถ้าทุกคนเห็นขีดเกินก็ ถือว่าเก่งเนี่ยขีดเกินนะครับผมขีดเกินแบบนี้นะตัวดอนะครับ อันนี้มาด้านหลังละ ด้านหน้าเราไปแล้ว